รักไม่ต้องการเวลา คู่จิ้มการละคร อีกี้ออกมาแฉ แม่ใหญ่เล่าว่า เคยขอเลิกกับบักล่า ไม่อยากให้มาทนกระแสสังคม เคยไล่ให้ไปหลายครั้งแล้ว แต่บักล่ายืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างเอื้อย และจะดูแลปกป้อง ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ปอลอ ตอนนั้นเห็นยังเป็นแค่คู่ทดลองจิ้มอยู่เลย เลิกกันได้ยังไงคะ ไม่เห็นเคยเป็นแฟนกัน เห็นโผล่มาอีกที ก็เป็นผัวเลย งือ ตลกอ่ะ คู่จิ้มการละคร บักล่าอยู่กับเอื้อย แล้วบักล่าคิดว่าบักล่าจะรวยครับ บักล่าเลยไม่หนีไปไหน มีปุ่มกดอ้วกไหมคะ ต้องซื้อถุงพก ติดตัวแล้วค่ะ เวลานางพูดแต่ละประโยค คนอวดผัวแห่งชาติ ความสุขของป้าเขา เกิดมาชาติเดียว เอาให้คุ้ม รีแพร์มาใหม่แล้ว ต้องใช้ให้หนักๆ เจ็ดหลักเท่ากับแสนนะจ๊ะ คู่จินก็จิ้มเล่นๆไปด้วย ไม่ได้ติ่งใครนะ แต่ไม่ชอบคู่นี้จริงๆ เป็นยังไง ดูทำแม่งแปลกๆ แต่งเรื่องไปเรื่อย ให้มันเล่าใหม่อีกรอบ เดี๋ยวมันก็แต่งใหม่อีก เล่าแต่ละรอบ ไม่เคยตรงกันสักรอบ ต่างคนต่างมีหน้ากาก หันหน้าเข้าหากัน งูก็เห็นตีนงู ไก่ก็เห็นตีนงู งูเห็นตีนไก่ ไก่เห็นตีนงู เป็นคนลับๆล่อๆทั้งคู่ ความจริงไม่จริง เตรียมกันมาหมดแล้ว จะทำให้ผิดใจกัน จะเกลียดกันมากกว่าผัวเก่าเลยแหละ คอยดูซิ มันจะประจานกันอย่างหนักแน่นอน ถ้าถึงวันที่มันเลิกกัน ใบก็โง่สิ ตัวเงินตัวทองอยู่ตรงนี้ จะไปไหนได้ โกงผัวเก่ามาเป็นร้อยร้อยล้าน จะไปให้โง่เหรอ คู่นี้เข้าเหมาะกันนะ สนุกดี อ่านง่ายไม่ต้องลุ้น เปิดอกคุยกันแมนๆ ชอบค่ะ เชียร์ค่ะ มีปุ่ม เยี่ยวหยอดไหมคะ รักไม่ต้องการเวลา ต้องการแค่เงินอย่างเดียว อาจจะพูดจริง แต่ทำไมคนฟังมันดูเป็นละครวะ ก็มันละครนั่นแหละ ผู้หญิงคนอื่นไม่มีเงิน กูต้องหาเลี้ยงมัน อีนี่มีเงิน มันต้องเลี้ยงกูซิไล่กูก็ไม่ไปหรอก มันสบาย ทนฟังมันบ่นนิดหน่อย หลอกขอเงินจากมัน เดี๋ยวมันก็ให้เองนั่นแหละ ที่ผ่านมา มันคืออะไร คู่จิ้นหรือคู่จิ้ม คือมาหลอกลวงประชาชนของแท้ไหมเนี่ย อยากให้เฟซมีปุ่มกดอ้วก ฉันอยากกดอ้วกวันละหลายร้อยรอบ เมื่อเห็นหน้าสองคนนี้ อีกี้ก็พูดตรงเกิน เดี๋ยวเขาก็ออกมาดีดดิ้นไลฟ์สดเป็นผู้ถูกกระทำอีก นางเลิกขายดีท็อกแล้วหรอ เสียดายจัง ทำไมพุง เหมือนคนท้องลูกอ่อนๆวะ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ก็บอกติ่งตั้งแต่แรกแล้ว บักล่ามันกินนอนอยู่บ้านหลังสิทธิ์ตั้งนานแล้ว ติ่งน้ำหมากก็อวยกันจัง เขาแอบคบตั้งแต่ยังไม่จิ้ม หนูว่าแล้วอยากเปิดตัวเลยทำเป็นมาเป็นคู่จิ้มกัน ไปมาหลอก แม้กระทั่ง เอฟ ซี ตัวเองว่าเป็นคู่จิ้มกัน ต่อก็เป็นผัวนี่ไง นึกไปถึงอนาคต แม่ใหญ่กับบักล่าทำวงร่วมกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ต้องมีบ้างแหละ แล้ววาง จะตีกันเองนะจ๊ะ เข้าใจว่าเริ่มต้นใหม่ได้ มีความรู้สึก แต่ไม่นึกถึงลูกหรอ เอาดี ฉันก็มีลูก ฉันก็มีลูกติดนะตอนนี้ ฉันไม่กล้าแม้จะมีแฟนเลย เพราะฉันห่วงความรู้สึกลูก คำพูดดูดี อุ้มลูกขึ้นเวที ลูกก็ดูดขวดนมอยู่ อุ้มเต้นไปเต้นมา บักล่าก็ร้องเพลง เอาลูกเต้นแงกแงกแงกอยู่ เห็นแล้วอึ้ง สงสารน้อง น้องก็อยากนอน อีแม่ก็จะสร้างภาพแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้น่าสงสาร นางคนนี้เชื่อไม่ได้สักอย่างหรอก ตัวอย่างเช่น บ้านเป็นชื่ออดีตสามี อย่างโกหกชาวโลกว่าเป็นของตัวเอง ฉันอายแทน นางช่างมั่นหน้ามั่นโหนกเสียจริง ตอนนั้นไลฟ์สด เขาไปถามในไลฟ์สด เป็นอะไรกันถึงอยู่บ้านเดียวกัน ผู้ชายวีนใส่บอกเป็นแค่คู่จิ้ม พูดอะไรให้เกียรตินางเอกหน่อย ตลกมาก ไม่เคยเห็นมีตอนไหนเป็นแฟนกัน จะเลิกกันได้ใจ นอกจากคู่จิ้น ข้ามตอนมาเป็นคู่จิ้ม แล้วมาเป็นผัวเลย อยู่ๆก็เป็นผัวเลย คบกันตอนไหน ไหวเวอร์ เด็กมันฉลาดพูด ถ้าพอแล้วจะไปเอง ไม่ต้องไล่ รู้สึกว่าคู่นี้ดูทรงเป็นประสาทอยู่นะ ตอแหลโกหกหลอกลวงผู้บริโภคมากๆ จนจิตไม่ปกติแล้วตอนนี้ ก็มีได้ง่ายๆนั่นแหละ หลายผัว ก็จริงแล้ว เธอมันชอบผัวหลายคน ก็เหมาะสมกันดี ขอเลิกยังไง ตอนนั้นยังบอกเป็นแค่คู่จิ้น โผล่มาอีกที แต่งงานเป็นผัวเมียกันแล้ว สรุปแล้ว มันไม่ได้จิ้นตั้งนานแล้วแหละ มันอยู่กินเป็นผัวเมียกันมานานแล้ว แต่มันแค่สร้างสตอรี่ คู่จิ้มให้คนดู หาแต่เรื่องมาหลอกคนดู มาหลอก เอฟ ซี แก่ๆ เสือกเรื่องชาวบ้านคืองานของเรา แม่งหลอนไปเม้นเพจอื่น โดนด่ามาเละเทะ มึงใช่ไหม สารตั้งต้น ให้ยายแก่ๆหลอนขนาดนี้ อย่างว่าโพสแล้วได้เงิน ยายแก่ๆ มันก็ถูกฟ้องแหละทีนี้ แต่เบี้ยวลอยตัวเลยนะ เรื่องนี้เนี่ย เอาเป็นว่ามโนเก่ง เป็นแฟนกันตอนไหนไม่รู้ โผล่มาอีกที นี่ผัวฉันแล้ว ก็เป็นปกติของคู่จิ้มการละครสองคนนี้นี่แหละ ยิ่งออกรายการ ยิ่งโป๊ะ และจะไปออกทำไมวะ คนอดผัวของแท้ พวกแกก็อย่าไปอะไรกับเขา ปล่อยเขาอวดไปเถอะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราอิจฉานะ ไม่ต้องไปยุ่งกับนาง งานเมื่อคืน ทำไมไม่อวด ไม่มีคน เลยอวดผัวแทน ไปออกรายการวันเดียว อวดผัวเป็นร้อยวัน ช่างกล้าเอาไปเปรียบเทียบกับดีเจ หุ่นว่าที่ผัวตัวเองก็ตันๆ ช่วงขาลงมาก็สั้นๆ ผู้ชายแบบนี้หุ่นไม่โอเคนะจ๊ะ อีกสองสามปีข้างหน้า อย่าให้ได้ยินข่าวว่าเลิกกันนะ คนหล่อในใจในวันนี้จะกลายเป็นเกย์ในวันข้างหน้า แบบไม่รู้ตัว เหมือนที่คนเก่าโดนกล่าวหา เพราะผู้หญิงเขาไม่รู้ความผิดของตัวเอง ว่าตัวเองไปเอาพลังบวกเข้าบ้าน ผู้ชายเขาเลยทิ้ง เราเห็นข่าวนาง ปัดทิ้ง อย่าไปเม้นอย่าไปว่า ปล่อยติ่งนางอวยไป เรา support คนของเราดีกว่า ยิ่งไปเม้นไปว่ามากๆ นางก็หาว่า พวกเราเนี่ยไม่เลิกแขวะนาง ทางที่จริงแล้ว เขาเอื่อมละอากันมากๆ